อ่ะสวัสดีครับ วันนี้จะจะมา update ห้องเรียนคอร์สซ่อมบอร์ดแอร์อินเวอร์เตอร์ online ของเรานะครับ จะเริ่มตั้งลงตั้งแต่ภายใน สัปดาห์นี้จะเริ่มนะครับ ก็คือ เราจะปรับ อ่าเดือนนี้เราจะเรียนทฤษฎีกันนะครับ โดยการเรียนการวงจรของชาร์ป นะครับอาจารย์จะเอาวงจรของชาร์ปบอร์ดอินเวอร์เตอร์ชาร์ปมา แกะออกมานะครับ และอธิบายให้การทำงานของมันให้ฟัง โดยละเอียดนะครับ รวมถึงการตรวจสอบ เช็ค แรงดันทั้งขาเข้าขาออกเงื่อนไขในการทำงานของวงจรส่วนต่างๆนะครับ จะเริ่มลง ตั้งแต่สัปดาห์นี้ นะครับ เพราะฉะนั้นคอร์สเรามั่นใจเลยว่าเป็นคอร์สเรียน ออนไลน์ที่น่าจะสมบูรณ์ที่สุดนะครับ มีทั้ง ปฏิบัตินะครับ โดยการวางโครงสร้างบอร์ด แล้วก็เข้าไปวัดเช็ค คราวนี้ อ่ะเราทำกันมาหลายบอร์ดแล้วเจ็ด หก เจ็ดบอร์ดแล้ว นะครับ วันนี้คอร์สรายละเอียด เนื้อหาทำไมอาจารย์ถึงเอาวงจรชาร์ปมาสอนนะครับทำไมเราต้องเรียนวงจรกัน เราเรียนวงจรกันเพื่อให้เข้าใจ เงื่อนไขในการทำงานของวงจรแต่ละส่วนแต่ละส่วน อายกตัวอย่างง่ายๆเลย อาการที่เราปวดหัวเยอะเยอะที่สุด รีเลย์ที่จะจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ มันไม่ตัดไม่ต่อ ถูกไหมครับ รีเลย์สื่อสารไม่ทำงานอย่างเงี้ย นะครับ ปัญหาเกิดจากอะไร สมมติถ้าเราเช็คแล้วตัวไดไม่เสีย ตัวขับไม่เสียอ้าว ถ้าตัวขับไม่เสียแล้วไปไงต่อ ปัญหา ไอ พี เอ็ม นะครับ คอมเพรสเซอร์ไม่เดิน ทุกคนก็จะไปดู ไอ พี เอ็ม ใช่ไหมเปลี่ยน ไอ พี เอ็ม อ่ะแล้วถ้า ไอ พี เอ็ม ไม่เสีย ไปไงต่อ นะครับ ไอ พี เอ็ม ไม่เสียเราก็ต้องมาดูว่า ไอ พี เอ็ม มีเงื่อนไขอะไรบ้างที่ทำให้เจ้า ไอ พี เอ็ม ทำงาน ถูกไหมครับ มันไม่ มันมัน ไอ พี เอ็ม มันไม่ทำงานด้วยไฟอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่มีไฟมีคำสั่งจบนะครับ ไม่ใช่ มันจะมีการตรวจสอบด้วย ตรวจสอบ ทั้งแรงดัน กระแสแล้วก็อุณหภูมิ ซึ่งพวกนี้ เป็น พวกวงจรเซนเซอร์นะใช้ R เป็นตัวตรวจสอบกับ Op Amp ใช้งานร่วมกัน ซึ่งตรงนี้พวกคุณไม่ได้ไม่ไม่ได้มองมันเลย นะครับ เพราะงั้นแบบเปลี่ยน ไอ พี เอ็ม ไอ พี เอ็ม ไม่หายพวกกูไปไปไม่ถูกแล้วกูตายแล้ว นะครับ เราต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับพวกคุณต้องดูตรงนี้ด้วย นะฮะ เพราะนั้นอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูนะครับว่าเราจะเรียนแบบไหนกันสัปดาห์นี้ นะฮะสำหรับท่านใหม่ที่ยังไม่ได้ลงเรียนคอร์สซ่อมบอร์ดแอร์อินเวอร์เตอร์ inbox มานะครับ นะฮะ inbox เข้ามาหาอาจารย์ได้เลย นะตอนนี้ เราเรียนกันตอนนี้ค่าเรียนเนี่ยเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยอาจารย์ทำส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ให้นะครับหมดไปตั้งแต่วันศุกร์ นะครับ หกพันห้าร้อย เหลือ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาท นะ การคิดอยู่ต่อดีไม่ต่อดี <laughs> ต่อดีไม่ต่อดี ขึ้นอยู่อะถ้าใครใครอยากสนใจเรียนเดี๋ยว inbox มาคุยกันนะครับ inbox ทาง Facebook อาจารย์มาคุยกัน นะครับอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่า เนื้อหาในเดือนนี้ห้องเรียน ซ่อมบอร์ดแอร์อินเวอร์เตอร์ที่จะอัปเดตใหม่อัปเดตใหม่มีเนื้อหาแบบไหน นะครับนะครับ นี่อาจารย์จะเปิดจากคอมพิวเตอร์จริงๆเวลาเรียนเนี่ยอาจารย์จะใช้โปรแกรมอีกตัวทำงานนะครับนี่คือ ถ่ายให้ดูเขาถ่ายให้ดูโครงสร้างหลักๆนะครับ ก็ เราจะเริ่มเรียนกันนะครับเราก็จะแบ่ง เป็นโซนๆแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวขอ ขยายก่อน นะครับ นี่ เอ้ย นะครับอีกหน่อยแล้วกัน อ่ะอ่ะ นะครับสิ่งที่เราจะเรียนกัน เอ๊ะทำไมกดแล้วมันมันเป็นอันนี้ล่ะ โทษนะครับแป๊บหนึ่งนะอาจารย์ขอ เอาเป็นมันขยายแล้วกัน select zoom to อ่าอ่าเดี๋ยวจะซูม เกิดอะไรขึ้นกับคอมพิวเตอร์ฉัน นะครับ เนี่ยเราก็จะเรียนกันตั้งแต่ ว่าอ่ะตั้งแต่ไฟเข้าเนี่ยนะครับ ไฟเข้ามาเนี่ย นะครับ ก่อนที่ สมมติเนี่ยไฟนะครับอ่าจะมีอ่า line กับ neutral นะครับ line กับ neutral แล้วก็ ground แล้วก็สายสื่อสาร นะครับมีสายสื่อสารอยู่ตรงนี้ นะฮะสายสื่อสาร วงจรสื่อสารต้องเช็คอะไรบ้างนะครับคุยกันก็มี opto สองตัวนะครับการทำงาน ส่วนนี้นะครับกลุ่มจุดนี้ นะฮะทำงานยังไงนี่กลุ่มนี้ นะฮะแล้วก็เข้าไปดูข้างใน เข้ามาเสร็จแล้ว นะครับ พอไฟ line neutral เข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีตัวตัวจับนะครับตัวจับเช็ค over voltage นะครับเช็คแรงดันที่เข้ามาว่าสูงเกินไปหรือเปล่าถ้ามีปัญหาอะไรมันอะไรก็รีเลย์มันจะสั่งตัดนะครับมีรีเลย์อยู่ตรงนี้ นะครับจะมีการส่งข้อมูลนะครับผ่าน opto นะครับแล้วก็วิ่งผ่าน op amp นี้นะครับแล้วก็จะไปบอก ซี พี ยู เขาก็จะไปคุยกับกับกับที่ ซี พี ยู นะนะ ครับ จากตรงนี้นะครับนี่ นะมันก็ลงมาที่ ซี พี ยู ปึ๊บนะฮะมาบอก ซี พี ยู นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการตรวจจับนะครับตรวจจับตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา นะมันก็จะมีการตรวจสอบด้วยนั่นอ่าชุดนี้กลุ่มนี้นะครับ ตรงนี้คืออะไรวงจร over voltage นะครับก็ดูไฟจากไลน์เข้ามาสูงต่ำคราวนี้ถ้ามันมีปัญหาจุดไหนล่ะที่เราต้องเช็คชุดนี้นะครับ เดี๋ยวจะในห้องเรียนจะอธิบายแบบละเอียดเลยเป็นโซนเป็นโซนว่าอธิบายว่าเนี่ยก่อนที่รีเลย์ตัวนี้จะสตาร์ทเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีแค่รีเลย์จบ จ่ายไฟไฟมามันจะเข้ามันต้องมีเงื่อนไขครับเช็คก็หนึ่งโอเค over voltage มาเกินไหมหรือน้อยไปไฟมามากไปต่ำไป นะครับระบบสื่อสารคุยกันได้หรือยังคุยกันได้แล้วรีเลย์ตัวนี้ถึงจะต่อนะครับถึงจะต่อเนี่ยเราก็ต้องเรียนอย่างเงี้ยนะครับต้องกางวงจรมา ให้ดูด้านในกันเป็นวงๆเลย นี่เกิดอะไรขึ้นกับคอมพิวเตอร์อาจารย์เนี่ยเวลาคลิกแล้วมันเด้งเด้งไปเด้งมา ฮะ ถ้าทางจะเดี้ยงซะแล้วคอม มีแววว่าต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่ นะครับ เสร็จแล้วพอพอเข้ามาด้านในก็มีวงจร พี เอฟ ซี อยู่จุดชุดนี่นะครับวงจร พี เอฟ ซี ตัวนี้ทำงานยังไง นะครับแล้วก่อนจะ ไอ พี เอฟ ซี จะทำงานมันต้องเช็คอะไรอีกนะครับมันจะมีการเช็คกันด้วย ไม่ใช่ต้มแล้วทำงานมันทำงานได้เลยครับมันจะมีการตรวจสอบด้วยนะครับมีการตรวจสอบมีการเช็คตัวเองทั้งหมด นะรวมไปถึงใน ไอ พี เอ็ม ก็จะมีการตรวจสอบแรงดันก่อนเข้าแล้วก็กระแสที่ออกนะครับอยู่ตรงไหนอะไรยังไงใช้ตัวไหนเป็นตัวคุมเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง นะครับในห้องเรียน พอเราเข้าใจเงื่อนไขเนี่ยเวลาเราซ่อมเนี่ยมันจะไม่หลุดแล้ว นะครับเวลาซ่อมเนี่ยส่วนใหญ่เราจะหลุดก็เพราะว่าเราไม่เข้าใจโครงสร้าง ของการตรวจสอบในวงจรนะครับซึ่งตรงนี้สำคัญมากถึงสิ่งที่เราจะต้องดูกันแล้วเราพลาดกันเยอะตรงนี้ ที่ที่อาจารย์บอกว่าพลาดคือหนึ่งเราไม่รู้ครับเราไม่รู้มันทำงานยังไง นะครับเราไม่รู้มันทำงานยังไง แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันเช็คอะไรมากนะฮะ นะครับ จะถึงพูดเสมอว่า R สำคัญมากนะครับ R สำคัญมากๆอย่าลืมต้องเช็ค R ด้วยเราก็ไม่ค่อยจะดูกันถูกไหม เนี่ยอย่าง R กลุ่มนี้พวกนี้สำคัญมากๆวงนี้นะครับนี่ นะครับไอตัวนี้ก็ตัว gate drive นะครับ gate drive ที่มาไดอ่า ไอ จี บี ที นะครับ ไอ จี ยกผ่านเป็นอีกตัวลำบิดจะเสริมไฟข้างบนยกเป็นสามร้อยแปดสิบโวลต์นี่ นี่คือชุดวงจร พี เอฟ ซี ชุดนี้ครับเดี๋ยวจะอธิบายแบบละเอียดเลยในห้องเรียน นะ นี่ก็คือในส่วนที่เราเรียนกันนะครับรวมถึงวงจรเซ็นเซอร์ต่างๆที่เราเจอปัญหาเอ้ยเปลี่ยนเซ็นเซอร์เอ้ยฉันเปลี่ยนเซ็นเซอร์แล้ว ทำไมมันฟ้องเซ็นเซอร์มีปัญหาอยู่ เกิดจากอะไร นะครับพวกนี้เราก็ต้องดูก็ต้องดูว่าวงจรเซ็นเซอร์มันก็ต้องมี การควบคุมจาก ซี พี ยู เหมือนกัน นะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งคุณต้องมีการ ตรวจสอบทั้งหมดนะฮะ เช็คดูทั้งหมด หรือ ไอ้วงจรวาล์วทั้งหลายแหล่นะครับ ทั้งเซ็นเซอร์ทั้งวาล์วตรวจสอบยังไง นะครับ มันจะมีขาของมันอยู่ทั้งหมด นะฮะ เราต้องดูหมด เดี๋ยวอาจารย์เอาวงจรเซ็นเซอร์ให้ดูนะครับ แม้เวลาที่เราซ่อมเนี่ยไม่ใช่สักว่าเราจะเปลี่ยนแต่ตัวหลักๆ แล้วตัวรองเราไม่ดูไม่ได้นะ เนี่ยยกตัวอย่างวงจรเซ็นเซอร์ นะครับ นี่คือวงจรเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ทั้งหมดบนบอร์ดนะครับบนบอร์ด นะ ส่วนใหญ่ที่เราซ่อมเนี่ยก็คือเราเช็คตรงนี้ใช่ไหมเซ็นเซอร์ข้างนอกเสียแล้วเราเปลี่ยน คราวนี้เปลี่ยนเสร็จมันยังฟ้องเซ็นเซอร์อยู่ปัญหาอยู่ที่ไหนล่ะ เราก็ต้องมาเช็คว่าปัญหาอยู่ที่ไหน อะไรมันเสียหายนะครับ เราต้องดูตรงไหน จุดไหนที่เราต้องเช็คต่อไป อ่า เหมือนกันบางคนเนี่ยเปลี่ยนเซ็นเซอร์เสร็จจบตาย เสร็จแล้วเอาไปยังไงวะไปไงต่ออ่า เราต้องมาดูการทำงานของไอ้วงจรชุดนี้ด้วย ต้องรู้จักว่ามันสั่งงานยังไง มันเช็คยังไง นี่คือจุดที่สำคัญที่สุด นะครับ นี่เกิดเนี่ยนะ เพราะงั้นเดี๋ยว เดือนนี้นะครับ ห้องเรียนเราจะเรียนเรื่องพวกนี้นะครับ เดือนนี้จะเรียนปฏิบัติ มันจะไม่ได้อาจารย์จะไม่ได้ทำบอร์ดนะครับ แต่จะสอนพวกนี้ขอให้เราเข้าใจ พอเรามองข้ามมันออกเนี่ยว่าเราจะรู้ว่าเงื่อนไขในการทำงานของแบบต่างๆในส่วนต่างๆเนี่ยเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเวลาที่บอร์ดอะไรก็ตามที่มันเข้ามา อาการเสียปุ๊บเราจะวิเคราะห์ออกได้ตรงจุดแล้วก็เร็วขึ้นเยอะ นะครับ คราวนี้ไม่ต้องรออาจารย์มานั่งทำอ่าปฏิบัติวัดได้เลย พวกคุณจะมองภาพออกแล้วคุณยกบอร์ดมาคุณจะไปกันเองได้แล้ว นะครับ แล้วก็มีเหตุผลที่อาจารย์เอาชาร์ปมาสอนว่าชาร์ปวงจรมันเขียนง่าย มันดูง่าย แต่ยี่ห้ออื่นจะคล้ายๆกันหมดนะครับ ขอให้เข้าใจ concept มันมาดูยี่ห้ออื่นได้หมด นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดือนนี้เราจะเรียนวงจรกันเลย อ่ะแกะเลยนะครับ วงจรนี่อาจารย์ไม่ได้สอนแบบว่าอ่ามีไฟห้าโวลต์มาผ่าน R ตัวนี้เปล่านะครับ จะบอกอธิบายให้ฟังว่าทำไม มันถึงออกแบบวงจรอย่างนี้ แล้ว มันเช็คยังไง ซี พี ยู จะเช็คได้ยังไง เงื่อนไขส่วนนี้ทำงานจะมีอะไรมั่ง นี่คือ การเรียนวงจร เรียนวงจรไม่ใช่เรียนลายแทงว่า R เท่าไหร่ค่าเท่าไหร่หรือปริ้นลายนี้เป็นไม่ใช่ เราต้องมองให้ออกว่าไอ้วงจรแบบนี้ทำงานยังไงครับ มันมีเงื่อนไขอะไรมั่ง มันตรวจสอบ มันเช็คอะไร นะครับ มันเช็คอะไรและค่าที่ได้ของชุดนี้ไปบอก ซี พี ยู มันเป็นอะไร นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้ การอ่านวงจร วงจรกลางใครอ่านได้ แต่การเรียนวงจรคือต้องเข้าใจการทำงานของแต่ละส่วนแต่ละส่วนมัน พอเราเข้าใจการทำงานของทุกส่วนเนี่ย เวลาเราซ่อมวิเคราะห์ปัญหาง่าย บอร์ดเข้ามาแป๊บเดียวเสร็จ นะครับ แล้วตรงจุดตรงประเด็นไม่หลงทางด้วย แล้วเราจะไม่หลุด เพราะเราจะคุมได้หมดเนี่ย นะครับ เราจะรู้เลยว่าโอเค ทำคอมเพรสเซอร์ทำงาน มันจะต้องมีอะไรตั้ง step หนึ่ง สอง สาม สี่ วิธีการเช็ค แล้วต้องเช็คจุดไหนบ้าง ซึ่งทั้งหมดอาจารย์จะบอก นะครับ ในเนื้อหาการเรียนของเดือนนี้นะครับ เดือนนี้เราเราจะ เรียนทฤษฎีกัน ว่าปฏิบัติเราทำกันมาเยอะเรามาทฤษฎีกัน นะครับ เนี่ยสอนเดือนนี้จะสอนอย่างนี้อาจารย์มั่นใจว่าที่อื่นไม่มีใครสอนอย่างนี้หรอก นะ นะครับ ตอนนี้ท่านใดสนใจลงเรียนคอร์สแอนซ่อมบัตรแอร์เวนเตอร์นะครับ หกพันห้าร้อย บาท นะครับ ตลอดชีพจ่ายครั้งเดียว เราจะมีข้อมูลอัปเดตทุกเดือนนะครับ เดือนนี้จะเป็นเรื่องของทฤษฎีวงจร เดือนหน้าก็จะบอร์ดขึ้นบอร์ดรุ่นหนึ่งนะครับ ไปเรื่อยๆ เดือนรุ่นเดือนละรุ่น นะครับ ตอนนี้เราใส่ไปแล้ว หกเจ็ดยี่ห้อนะครับ นะครับตกตอนนี้ตกค่าเรียน ยี่ห้อหนึ่งไม่ถึงพัน แล้วเนี่ยเมื่อวันศุกร์นี้อาจารย์มีส่วนลดอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังนึกในใจว่าต่อดีไหม นะต่อดีไหมเหลือ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทตลอดชีพต่อดีไหมอ่า เอาว่า คุยเคส by case ใครสนใจก็เดี๋ยว inbox มาหาอาจารย์มาคุยกัน นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ Facebook อาจารย์ไว้ที่ปก นะครับ เดือนนี้จะอัปเดตดูว่าเดือนนี้เราจะลงในห้องเรียนนะครับพวกนักเรียนทั้งหลายเตรียมตัวรอเลย ล้างสมอง คือข้อมูลที่ที่ที่วันนี้ของที่อาจารย์ลงเดือนนี้คือข้อมูลทั้งหมดที่สอนวันสอนสดวันที่สองวันที่สาม นะครับเห็นว่าอาจารย์จะทำเป็นคลิปสำหรับคนที่ไปเรียนสดไว้ทบทวนด้วยกับพวกเราที่อยู่ในห้องเรียนแต่วันนั้นไม่ได้มากับนักเรียนใหม่ทั้งหมดก็จะได้เรียนไปพร้อมๆกัน นะครับ เอาเป็นว่าท่านใดสนใจเรียนคอร์สซ่อมบอร์ดแอร์อินเวอร์เตอร์แบบเจาะลึกละเอียดถึงกลืนแบบมองปุ๊บอาการเสียมากูวิเคราะห์ขาดเลยกูไปได้แล้วตรงไหนเสียตรงไหนเสีย นะครับไม่ใช่บอกตาม YouTube เขาบอกให้เปลี่ยน C นะ ตรงนี้ตัวหนึ่งมันไม่จบอ่าไม่จบไปไหนต่ออ่ะเปลี่ยน ไอ พี เอ็ม ไม่จบไปไหนต่อล่ะ เราจะไปได้ ไม่ใช่ว่าไปเสร็จกูไปไงวะต่อ ไม่ใช่นะครับ เราต้องทำได้ โอเคนะครับ ก็อาจารย์ฝากคอร์สซ่อมบอร์ดแอร์อินเวอร์เตอร์ไปด้วยนะฮะท่านใดสนใจก็ inbox มาคุยกันเลย นะครับราคาเต็ม หกพันห้าร้อย นะครับยังจิตตัดสินใจอยู่ว่าลดต่อดีไหม ต่อไอต่อโปรดีไหมลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาวะ วันสองวันนี้ถ้า ท่านใดสนใจเรียน inbox มาอาจจะใจอ่อนต่อฮะเดี๋ยวคุยกันเคส by case นะครับเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์ ใครสนใจเรียน inbox มาเดี๋ยวเพื่อใจดีจะให้ส่วนลด <laughs> นะครับนะครับคุยไม่รู้เรื่องไม่ลดด้วย หกพันห้าร้อยเท่าเดิม <laughs> อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวอาจารย์รออยู่นะครับท่านท่านใดสนใจเรียนรีบ inbox ด่วนนะครับ ถ้าต่อก็คงไม่กี่วันนะ นะฮะโอกาสจะหมดแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็เก็บ หกพันห้าร้อย ไปแล้วไม่ลดแล้วนะครับ นะฮะท่านใดสนใจเรียนรีบ inbox หาอาจารย์เลยนะอย่าเห็นคลิปนี้ปุ๊บรีบ inbox มาเลย นะครับโอเคครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะ สวัสดีครับ